สวัสดีครับผมเจสันนะครับวันนี้ก็ ผมจะมารีวิวลิฟต์ใน Minecraft นะท่านผู้ชม นี่ครับเปิดคลิปมาก็ ดูนี่ฮะนี่ลิฟต์นะครับใน Minecraft ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ โอ้เป็นลิฟต์ที่ขึ้นไปยังบ้านผมบ้านต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็เดินไปอันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ ก็เดินขึ้นมาโอ้ยตกนะ ต้องขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้น นี่นะครับ เราก็จะเป็นชั้นแรกของลิฟต์แล้วเราก็มา โอเค แล้วเราก็ยืนตรงไหนก็ได้นะ เดี๋ยวเราก็วางบล็อกลาพีส ตรงที่มันพอจะเชื่อมไฟได้นะ ก็ นี่นะครับ เราก็จะขึ้นมาตรงนี้นะ แล้วเราขึ้นมานี่นะ เห็นไหมครับ เราสังเกตว่าเราจะขึ้นมาบนบ้านต้นไม้เลยนะครับ นี่ เฟื่องนะครับท่านผู้ชมโอ้โหเนี่ย แบบ มีลิฟต์ไหมครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาขึ้นลงบันไดให้ช้าไปเลยนะ นี่สุดยอดนะครับ นี่สวยนะครับ ลิฟต์ของผมนะ คือลิฟต์ใน Minecraft นะครับ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวแคปหน้าจอไว้นะ เฮ้ยเป็นหน้าปกคลิปนะโอเค นี่ ลิฟต์ของเรานะสวยใช่ไหมครับ นี่ เคล็ดลับคือเราต้องวางคริสตัลเยอะๆนะครับ แล้วมันก็จะดันขึ้นไปไปลิฟต์เลยฟุบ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 จนไปถึงชั้นนั้นนะครับ นี่นะ ก็จะเป็น ลิฟต์ของผมนะครับ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ อย่างเท่านี้นะครับถ้าถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดี